ตั้งแต่หนีแม่ไปเที่ยวนะครับที่จังหวัดบึงกาฬครับทุกคน ทุกคนครับจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบมันเย็นสบายมากทุกคนดูดิ
โอกาสหน้าลูกหลานจึงมาทำให้ใหญ่กว่านี้เลย
นี่นะครับทุกคนแล้วก็ใช้วิธีการคือใช้คำอธิษฐานนะครับแปะลงไปนะครับผม และนี่คือจุดที่สวยที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าเห็นทุกคนมาดูตรงนี้จริงๆของจริงๆของเป็นๆว่ามันสวยมากแค่ไหนครับทุกคน
Superthankky นะคะล้าน sub ซุนๆนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ คุณตื่นเต้นว่ะเขาถึงจริงๆอ่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องบอกคือจุดที่คนผูกคอใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ
วิวดีมาก
สวัสดีครับสวัสดี channel ทุกคนครับวันนี้ตื่นเต้นมากขอเปิดตัวรายการใหม่นะครับผมล่าสุดเฮ้ล่าสัตว์เอ้ย ต้องล่าสัตว์ก่อนแล้วค่อยล่าสุด นี่เปิดตัวรายการใหม่ชื่อรายการว่าหนีแม่เที่ยว EP ที่1ทุกคนรายการนี้ตั้งใจทำมากเพราะว่าเราเก็บกด
เรากดดันเราซีเรียสเราเครียดมาก
จะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งนะทุกคนนะคือแม่ไม่เคยให้ไปขอเก็บของไปด้วยทุกคนคือจะบอกอยากรู้เหมือนกันนะมีแม่ใครเป็นบ้างจะไปไหนสักที่หนึ่งสมมติจะไปเกาะล้านเงี้ยแตงช่วงนี้พายุเข้าลูกมกรายังเข้าลูกกุมภายังเข้าลูกพฤศจิกาแล้วก็ยังเข้ากูคิดเฮ้ยแล้วคนอื่นเขาไปเขาพากันหมดเลยเหรอหรือยังไงไปหัวหินรายการหนีน้ำไปเลยแตงช่วงนี้แตงดวงตกขั้นสุดแตงตกเขาแน่กลิ้งแน่กูเฮ้ยกูแย่ขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้ทีนี้พอจะได้ไปอุ้ยแม่แบบดีใจแล้วได้ไปแม่เก็บของครับนี่ยาอมยาดมยาหม่องเผลอๆแบบโบท็อกแม่ใส่ไว้ด้วยในกระเป๋าอะยาพาราเนี่ย14 เม็ดใส่เข้าไปฮะเฮ้ยกูปวดหัวขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากรู้คือแม่เตรียมทุกอย่างไว้ครบกางเกงในเนี่ยไปแค่2 วัน14 ตัวต้องเปลี่ยนทุกๆชั่วโมงเลยไหม
ไม่แม่กลัวเหนียวไง
กูว่าเดี๋ยวต้องมีผ้าอ้อมให้กูด้วยตรงนั้นแต่วันนี้เราไม่ยอมอีกแล้วโดยวันนี้นะครับตั้งแต่หนีแม่ไปเที่ยวนะครับที่จังหวัดบึงกาฬครับทุกคนซึ่งบอกว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยแต่ก่อนที่ตั้งเคยไปมาแล้วนะครับแล้วตั้งก็ไปขอพรเอาไว้1ข้อซึ่งไม่ถึง1 เดือนตั้งก็ได้นะครับช่วงนี้พาไปเที่ยวนะใครไปสายมูเตลูนะครับผมควรจะดูคลิปนี้ให้จบจะพาไปที่ที่แบบขอพรแล้วปังขอความรักขอการงานขอการเงินคือปังปังปังมากแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างวันนี้ขอแบบละเอียดเลยนะครับผมพร้อมกันแล้วไปครับทุกคนหนีไปเที่ยวกัน ขอบคุณนะครับ
Ladies and gentlemen, this is AirAsia Flight 3319.
ในที่สุดแตงก็มาถึงนครพนมได้โดยที่แบบว่าอยู่รอดนะครับทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวแตงจะพาทุกคนไปมูเตรุแต่ มูเตรุทุกคนมีความสุขจะบอกว่าเดี๋ยวพาทุกคนนะครับผมไปมูเตรูใครอยากได้เงินใครอยากแบบว่างานปังๆต้องมาที่ไหนบ้างนะครับที่แรกที่จะพาทุกคนไปเนี่ยก็คือวัดนะครับหรือเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวแตงพาไปอีกทีนะครับต้องไม่แน่ใจ
100 เมตรเลี้ยวขวา
ทุกคนครับจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบมันเย็นสบายมากทุกคนดูดิตอนแรกคิดว่าจะร้อน คือแบบมันดีมากทุกคนเห็นลมไหมมันสดชื่นมากคือมันเป็นลมเย็นมากเลยทุกคนต้องมาเดือนพฤศจิกายนนะครับทุกคน ไปขับรถต่อนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าต้องพักที่เดิมนะครับผมที่นี่คือราคาถูกทุกคนแล้วก็แบบว่าบรรยากาศดีตรงนี้ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับเป็นห้องแบบเตียงคู่นะครับซึ่งเพื่อนตั้งมาจองไว้เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนดูนี่จะเป็นแบบเป็นครัวใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นแบบติดริมน้ำเลยเนี่ยครับพักเป็นห้อง2นะครับน่าจะเป็นห้องนี้นะเดี๋ยวต้องเอาของก่อน ตื้อดึง อึ๊บ ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮ้ยอ่ะไม่เปิดประตูให้เปิดประตูไว้ทำไมอ่ะ
ไฟดับ
จริงเหรอคน ไฟดับงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินไปละตอนนี้หิวมากแล้วก็คิดว่าจะอยู่ห้องไม่ได้เพราะว่าไฟดับนะครับทุกคนเดี๋ยวบอกก่อนนะครับตอนนี้เราใส่เสื้อเป็นเสื้อแก๊งกันเลยนะครับทุกคนเป็นแก๊งของสนูปี้นะครับทุกคนเป็นเสื้อของ H&M นะครับเดี๋ยวให้ดูเฮ้ยน่ารักมากดูดิ
เฮ้ยแก๊ง
นะครับผมอันนี้คือตังค์ซื้อมาจากร้านของเพื่อนเองคือคนนี้นะครับผมคือเขาขายราคาถูกมากทุกคนถูกจากหน้าช็อปปกตินะครับแล้วก็เสื้อเป็นของแท้ 100% นะครับทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งIG มาให้ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ไปสั่งซื้อกันถ้าเกิดมาจากช่อง Superthankky ยังไงส่งอะไร
ส่งฟรีเฉพาะเดือนนี้นะ
ต้องบอกว่าเฉพาะ
เดือนนี้คือเดือนอะไร
Superthankky ดิเฉพาะเดือนนี้ของ Superthankky
แล้วเดือนนี้คือเดือนอะไร
เดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายน
แล้วถ้าลงคลิป
แล้วถ้าลงคลิปมกรา โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ ไปหายไป
เนี่ยทุกคนที่พาริทั้งบอกเห็นปะว่ามันจะสวยมากเพราะว่าแบบมันจะมีความเป็นแบบความน้ำความแบบที่พักต่างๆนะครับ
อุ้ยทำไมตกอ่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่วัดที่1กันนะครับไม่ใช่วัดที่1เขาเรียกว่าเป็นศาลนะครับปู่เลยที่ทุกคนต้องมาจริงๆต้องเคยมาถ้าทุกคนย้อนไปดูคลิปแรกจะเห็นเลยว่าแตงมาจุดนี้นะครับนี่นะครับเขาจะเขียนว่าวังเจ้าปู่สุริยวงศ์ชัยนาคราชราชานะครับหรือว่าปู่อือลือนะครับทุกคนใครที่มาเนี่ยควรที่จะมาที่เนี่ยต้องแนะนำเลยว่าต้องมาที่จุดแรกคิดว่านะ นี่ครับทุกคนนี่คือจะเป็นศาลนะครับผมของปู่อือลือนะครับทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้นะใครดูก็ขอพรกันได้นะครับเผื่อว่าขอพรเราได้ก็มาหา ปู่อือลือบ้างนะครับ นี่ทุกคนทีนี้จุดที่ต้องมาขอคือตอนที่มาขอตอนแรกก็คือสวดบทตามนี้นะครับแล้วก็อ่านแคปไว้ก็ได้นะทุกคนแล้วก็อธิษฐานจิตถึงท่านนะครับที่จะมีพานพุ่มทุกคนแล้วก็แบบว่า
ไปแล้ว
หมากพลูชุดละ20 บาทแล้วก็จะได้ธูปนะครับทุกคนแล้ว โอ้ยนี่สวยอ่ะเอานี้ดีกว่า เซตนี้คือ 5,000 ทุกคนสำหรับแก้บวงสรวงนะครับผมเดี๋ยวจะมีดอกไม้เดี๋ยวจะมีพวกไข่น้ำนงน้ำแดงต่างๆผมสั่งตอนนี้คือพรุ่งนี้เช้าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่จะอธิษฐานเรื่องอะไรอ่ะ
การงานการเงินให้คนติดตามไม่เยอะได้ไหมครับให้คนแบบดูช่องเยอะผมชื่อช่องว่า Superthankky พี่รู้จักไหมเห็นไหมล่ะ
เอาหมายความว่าให้พูดบนกับบายสี
อ๋อ
หนูจะเอากี่วิว หนูจะเอาสปอนเซอร์กี่สปอนเซอร์ เธอก็อธิษฐาน ตอนฉันขึ้นบายสีเธอบ่นเลย มีขายของออนไลน์ไหม
มีครับมีแบรนด์ของตัวเองด้วยเป็นแบรนด์เจลล้างหน้า
เธอจะเอาส่งออกเมืองนอกหรือว่า
อุ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะขนลุกขนลุก
ปวดเยี่ยวหรือเปล่าปวดเยี่ยวหรือเปล่า
จริงขนลุก
มาหยอกกันยัง
ทุกคนครับตอนแรกจะบอกว่าแบตหมดทุกคนอยู่ดีแบตก็หมดเลยเว้ยก็เลยไม่ถ่ายต่อนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคืออยู่ดีเหมือนคนคนเนี้ยที่ผู้หญิงที่เราถ่ายอยู่เนี่ยเขาก็มีการทักเราเกิดขึ้นเว้ยไม่เชิงทักแต่หมายถึงว่าคือพอเราถามไปปุ๊บอยู่ดีเขาก็พูดได้ตรงประเด็นนั้นๆที่เราถามไปเว้ยโดยที่เขาบอกว่าปกติก็คือเขาไม่เคยให้ใครเข้ามาในเนี้ยแล้วเขาก็ไม่เคยแบบทักใครแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็ทักตรงมากแต่นี่ไม่ได้หมายว่าให้ทุกคนมาให้เขาทักให้นะแต่ได้ฟังเฉยว่าเขาทักเราแบบนี้แล้วแบบมันตรงมากเลยทุกคนซึ่งมีเพิ่มอีกนิดนึงทุกคนก็คือตัดสินใจถวายนะครับผมเป็นใบสีทุกคนใบสีพญานาคทุกคนในราคาแบบ 5,000 บาทนะครับแล้วคือเขาแอบกระซิบมาเยอะมากว่าดาราทำกับเขาเยอะมากนะต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปถวายใบสีก่อนนะครับแล้วก็ต่อด้วยขึ้นเขาเสร็จแล้วก็ไปเกาะดอนโพนนะครับตอนนี้ขอนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม บาย
The next day.
เปิดไฟก่อน พวกมึงตื่นกันได้แล้วอ้าว ตื่นกันแล้วเหรอ โอเค งั้นขอไปอาบน้ำก่อนนะ ปิดไฟทำกันได้ไงวะ โคตรหนาวมากตอนนี้ประมาณตี 5นะครับจะบอกว่าข้างนอกนี่คือยังมืดอยู่เลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่
คือยังมืดอยู่เลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู
ถึงอากาศจะหนาวขึ้นแต่สิ่งที่แรงมากคือ
แดด
แรงจริงแรงมากแล้วก็แสบมากทุกคนห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นคนทากันแดดด้วยอันนี้ต้องใช้เป็นของเวนิต้านะครับทุกคนอันนี้คือใช้ประจำอยู่แทบทุกคลิปทุกคนคือตอนนี้กันแดดถ้าถามว่ายืนที่หนึ่งเลยนะของแตงสาวแตงตอนนี้เลยนะคือเวนิต้าจริงๆที่เคยทำรีวิวครั้งแรกคือมันช่วยเรื่องสิวทุกคนแบบว่าเป็นกันแดดที่ช่วยเรื่องสิวด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยทุกคนดูเนื้อเป็นอย่างงี้ เนี่ยทุกคนดูดิเราถูไปเงี้ยมันจะเป็นสีขาวใช่ปะแต่เมื่อคุณเกลี่ยเสร็จแล้วปุ๊บมันจะไม่เป็นสีขาวอ่ะให้เกลี่ยให้ดูนะดู เนี่ยปกติ SPF ที่50 PA บวกบวกขนาดเนี้ยมันต้องมีความเหนียวต้องมีความขาวต้องมีความวอกเชื่อทุกคนแต่นี่ไม่เว้ยต้องเลยชอบมากทุกคนเนี่ยซึมละดูให้ดูเห็นปะที่สำคัญคือแตกตัวเป็นน้ำตัวนี้ไม่เหนอะนะครับนี่แห้งไปเลยปะ เนี่ยทุกคนมันแห้งไปแล้วนะครับอ่ะทากันแดดก่อนเลยนะครับทุกคนที่สำคัญคือทาเยอะเท่าไหร่ก็ได้ทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปของหมอลีที่ตั้งทำนะตั้งไปทำเลเซอร์มาแต่ก็ใช้แค่ตัวนี้ได้ตัวเดียวที่เป็นกันแดดเพราะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมนะครับไม่มีสารอันตรายนะครับทุกคนควบคุมความมันนะครับผมทำให้เสี่ยงนะครับผมต่อสิวอุดตันน้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี tea tree oil นะครับผมช่วยทำให้ชะลอความเหี่ยวย่นชะลอความแก่ของเราได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ทุกคนดูทาไปปุ๊บผิวจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนนะแต่จะมีความเงาวาวขึ้นนะครับเนี่ยทุกคนเห็นปะซึมแล้วแล้วน่าจะไม่ได้มีความวอกหรือว่าลอยอะไรขึ้นมาทุกคนดูสอดแสงนะเนี่ยดูเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องขอแต่งหน้าก่อนนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับต้องรีบมากเลยทุกคนบ๊ายบาย
เอาผลหมากรากไม้ไข่ไก่น้ำแดงน้ำเหลืองน้ำหยังน้ำกินครบเบิดล่ะเพิ่นเอามาถวายปู่เฮาเด้อให้ปู่เฮาฉันตามมันจะใส่ การหน้าลูกหลานที่มาทำให้ใหญ่กว่านี้เลย ให้มาลำมารวยการงานลูกหลานให้มันสำเร็จก่อนให้ปู่ซอยเด้อปู่เด้อลูกหลานที่ปู่ซอยจำเว้าให้มันสำเร็จเบิดทุกผู้ทุกคนลูกหลานปู่เฮาหั่งมีได้ที่ทำมาค้าขายหยังก็จะให้ปู่ซอยให้มันร่ำมารวยไปเรื่อยๆอ้าวโชคหมานสุขภาพแข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีมานี่ลูกหลานจะขึ้นภูขึ้นเขาได้ตลอดปลอดภัยเบิดละตัวแนวลูกหลานปู่เฮา
ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้คือบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับผมก็คือเราจะไปขึ้นเขาลูกนั้นกัน
เอาเป็นใบยืนยันแล้วกันนะ
ครับได้ได้ได้
หมอพร้อมได้ไหมครับ
ได้ได้ถ้ามีผลตรวจก็ยิ่งดีถ้าเราได้รับวัคซีนอย่างน้อย2 เข็มนั่นแหละ
นี่ครับ
โอเคโอเคขอได้รับวัคซีนนั่นแหละ
ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับทุกคนเสียค่าบริการ30 บาทแล้วก็มีจุดคัดกรองทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับพี่แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงมากสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ เมื่อวานไปหาหมอมา
อ๋อแต่ว่าไม่สบายเมื่อวานรอบนี้ขอขี่หลังขึ้นไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับวันนี้
โอ้ย
หลังสบายดี
ใจดีอ่ะเคยมาแล้วครับจำพี่ได้ใช่ไหมล่ะจำได้อยู่แล้วคนเยอะไหมครับวันนี้
เยอะอยู่นะคะ
กี่คนนับเลย เราเลย พี่น้องขอช่อง YouTube นะครับทุกคน ติดตามหรือยังพูดเลย เอ้ย
เจอกันอีก
อ้าวคือได้คลิปไม่เหมือนตัวจริงก็เลยแบบจำไม่ได้ไปขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะ พี่แก้วจะถือกระติกขึ้นไป แก้วผอมลงแต่เหมือนหน้าสดใสขึ้นนะพี่แก้ว
ครับ
ช่วงนี้
ผมใช้
ไม่เขาออกกล้องบ่อยเขาก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ผมใช้ไฮเตอร์
อ๋อ เฮ้ย
ถูหน้าทุกวัน
ไฮเตอร์ไว้ซักผ้าเริ่มเหนื่อยละ ดารามาไหมครับวันนี้
ครับ
ขึ้นไปแล้วเหรอครับ
ยังครับยังมาไม่ถึง
อันนี้ก็จุด C นะครับทุกคนจะเห็นว่าบรรยากาศเริ่มสวยมากแล้วก็ตอนนี้คือลมยังไม่ค่อยมีนะครับต้นไม้ยังนิ่งทุกต้น ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
สู้ครับทุกคน นี่เราจะคว่ำแก้วไว้นะครับ
มึงเอาสเปรย์เย็นปะกูมี
ของผมก็มีครับ
เฮ้ยมีทุกอย่าง
ครับ
น่าจะมีผ้าเย็นไหมครับ
มีครับนี่ผ้าเย็นครับอันนี้ไม่
ฮะนี่คือผ้าเย็นเหรอครับเนี่ย
ครับมีการใช้ครับเราก็จะแกะแล้วก็ไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็น้ำเย็นเทใส่
ใช่ มันจะขยายเลยเหรอครับอุ้ย
ครับมันขยายวันนั้นบอกนักท่องเที่ยวไม่ทันครับก็ส่งให้ก็ยังไม่พูดอะไรมี 5คนแกแกะได้ก็อมเลยแล้วมันพองเต็มปากพองเต็มปากครับ
กระดึบลงคอ
อ๋อมันเป็นผ้าเย็นครับ
โอเคใครอยู่ในป่ายังถามว่าเคี้ยวยังไงอีกนะนี่เป็นผ้าออกมาแล้วอย่างชอบ
ครับ
ผมตื่นเต้นมากครับพี่
พี่ตัวจริงน่ารักมากเลย
พี่ช่วยพูดชื่อของช่องผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่องอะไรจ๊ะ
Superthankky ครับ
Superthankky นะคะล้าน sub
โอ้ยขอบคุณครับ
ซุนๆนะ มา sub กันเยอะๆแล
ดีใจมากนะครับพี่
้วเจอกันนะ
FC ละครพี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่แซงก่อนนะ
ครับขอบคุณครับพัดนะครับพี่
แข็งแรงมากทีมนี้
ครับ ตื่นเต้นมากพี่เกิล ช่วงพักเบรกขั้นโฆษณา
พี่พูดมาประโยคนึงเดี๋ยวให้เพื่อนหนูร้องเพลง
ประโยชน์หนึ่ง
ประโยคนึง
ประโยค สายัน
อะไร เคาะไอ
<laughs>
คำว่ายังก็ได้
ยัง
ยังอ่ะยัง
ไม่ได้อีก
ปิดรายการไหมคะ
อย่างน้อยฉันเคยได้อย่างน้อยมันยังอย่างน้อยอย่างน้อย
เพื่อนร้องไม่ได้เอาให้เพื่อนร้องได้อ่ะพี่หนูขอเปลี่ยนคำ
เขาเป็นคำครับน้อย
คิดถึงไง คิดถึง
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยที่ใจพี่
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอย คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่
โอเค คำว่า คำนี้
<laughs> โยโยโย
คำว่าล่องล่อง
ล่องเรือมา สักคน
ยังไง รักสักคนยังไง
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
รักใคร เขารักแน่ แน่หรือ จะ มาเจอพี่คิดอีกแล้วอุ้ยทำไมคนมาโฟกัส
เจอเบียร์ไหมพี่คิด
เจออยู่เป็นไง
สบายดีครับพี่เป็นไงบ้างฮะพี่สบายดีไหมฮะ
สบายดี
อันนี้เป็นคนบุกเบิกที่ใหม่ที่เรามานะครับที่ลองคลิปไปนี่คนนี้เลย คนเขาจะบอกว่าเนี่ยจุดเนี้ยไม่เคยมีนักท่องเที่ยวมานะครับผมพี่นะครับเป็นคนบอกว่ารับกลุ่มที่2ครับ
ส่งนักเที่ยว
ได้ครับบ๊ายบายครับพี่
วิ่งวิ่งเข้ามาอีกรอบ
Superthankky ครับติดตามได้
Superthankky ฮะ
เป็นช่องแล้ว
ฟังกี้
แตงกี้ค่ะเป็นช่องเกี่ยวกับสิวค่ะ
รีวิว skincare ครับ รีวิวฟรีได้นะครับอยากจะให้รีวิวอะไร
เอาแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่านี่คือวิวที่แบบว่า ชื่นใจมาก และนี่คือจุดที่สวยที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าเห็นวิวแบบคือแทบจะรอบเลยนะครับทุกคนดูดิ โอเคทุกคนมาดูตรงนี้จริงๆของจริงๆของเป็นๆว่ามันสวยมากแค่ไหนครับทุกคนนะครับเอา1 2 3
โอ้ยใกล้แล้ว
จุดที่ต้องบอกคือจุดที่
ยังไม่ถึง
อะไรนะที่มีคนผูกคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคนชื่อดาบอ่ะเขาไปเขียน ตัวเลข
อยู่บน
เขียนชื่อตัวเองตรงที่หัวใจพญานาค
ที่เราค่ะว่าหัวใจ
จ้ะ
นี่นะครับทุกคนอันนี้คือจุดเสียน ที่แบบเหมือนที่สุดแล้วตรงคนแล้วก็เป็นจุด หลายๆคนที่เปลี่ยนชีวิตนะครับก็คือจุดนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอข้างล่างเดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดหน่อยนะครับผมจะบอกว่าจุดสำคัญคือจุด2จุดแต่กี้ยังบอกนะครับสำคัญมากๆแล้วคนที่โชคดีมากได้เจอคุณพลอยชิจันด้วยนะครับที่เราได้แบบได้สวดมนต์ร่วมกับเขาเดี๋ยวยังไงลองไปเจอกันข้างล่างนะขอเวลาเดินแป๊บหนึ่ง ครับเราจะลงข้างนี้กันนะครับซึ่งเป็นทางชันมากๆนะครับผมไม่ใช่ทางเถอะนะทางชันอะไรพูดเล่นคุณไม่ตื่นเต้นว่ะเขาถึงจริงๆอ่ะ มันเสียวที่คิดไว้อะ
ตีไปเลยพี่แต่
เมื่อวานนี้ บ่นว่า
มันลื่นอ่ะ
จริงเหรอ
มันหมดมัน
2,000 years later.
ถึงแล้วครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมขาสั่นมากเดี๋ยวฝากไกด์อีกหนึ่งรอบคราวนี้เราไม่ได้เขียนเบอร์ไว้คราวนี้ฝากเบอร์หน่อยได้ไหมครับพี่แก้ว
เบอร์นะครับเอกราชหลงทุกทาง 0933862211 จ้ะ
โอเคนะครับฝากด้วยนะครับพี่แก้วขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับจะคิดถึงกันไหมถ้าเกิดกลับไปแล้ว
คิดถึงมากๆเลยครับ
พี่ชื่ออะไรครับ ไม่ต้องปื้นตื้นตันพูดเลย
โอ้จำชื่อไม่ได้จริง
แอบบอกเหรอบ๊ายบายนะครับพี่แก้ว
บ๊ายบายครับ
โอเคครับทุกคน ทุกครับปกตินะครับผมเวลาเรามาเนี่ยทุกครั้งจะมาที่เรือก่อนแล้วก็จะขึ้นเขาใช่ไหมทุกคนแต่เนี่ยแผนเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือถ้าใครจะมาให้จบภายใน1วันนะแนะนำให้มาขึ้นเขาก่อนแล้วก็มาขึ้นเรือนะครับทุกคนตอนแรกก็จะแบ่งวันไงทุกคนแล้วก็เกิดสถานการณ์นี้เขาเลยบอกว่าทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบให้แบบไปบนลงล่างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ทุกคนถึงแล้วนะครับผมอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่อยากให้ทุกคนมากันเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบดินอย่างที่ทุกคนดู EP 1เลยทุกคนก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นเกาะใช่ไหมทุกคนแต่ครั้งเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะของน้ำที่ขึ้นมานะครับถึงเข่าเลยซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของแตงเลยที่แบบว่าได้มาแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปกัน และแล้วเราก็ถึงบ้านแล้วครับทุกคน เฮ้ยถึงหอ จะบอกว่านะครับอันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะขอบคุณคือม่วงกระจกอยากกราบเท้านะครับทุกคนของแบรนด์เวนิต้ามากๆเพราะว่าอ่ะสารภาพหน่อยวันนี้ใครใช้เวนิต้ายกมือขึ้นตีใช้มาทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะว่าแดดอะแรงมากทุกคนดูหน้าจังนะแล้วมือแตง แล้วดูผิวแตงจริงเนี่ยผิวแตงใสนะแต่มือแตงคือไหม้ไปแล้วทุกคนดูหน้าตีนี่เรายังใส่กันอยู่ดู อุ้ยตีดูใสมากตีใช้เวนิต้าได้ใช่ไหมจ๊ะ เห็นเนี้ยทุกคนนี่คือผลของ SPF 50 PA บวกไปได้แต่วันนี้มันมีคนหนึ่งที่มันไม่ได้ใช้และใช้ของแพงเป็นพันเลยนะครับกันแดด มีอะไรสารภาพไหมครับเชิญมานั่งเนี่ยอันนี้คือยังแต่งหน้าอยู่นะทุกคนนะยังไม่มีการอาบน้ำแรงสิ้นซึ่งจะเห็นเลยว่ามันจะมีความแบบไม่ไหม้ตรงที่พอทิปใส่หมวกเนาะก็คือจะมีความไม่ไหม้นะครับทุกคนแล้วก็คำๆนิดนึงเพราะว่าตอนแรกตอนไปเด้งไงนะสังเกตย้อนกลับไปดูได้คือเด้งเลยแล้วนี่ใช้กันแดดราคาเท่าไหร่บอกไป
เราแบบ อ๋อ หลักพันค่ะหลักพันค่ะ
ของจริงซึ่งเนี่ยเวนิต้าจะใช้ไหม
ใช่ละ
เดี๋ยวอ่านชื่อเต็มให้ฟังมันชื่อว่า Venita Anti Acne Care Sunscreen SPF 50 PA บวกนะครับตัวนี้บอกเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดสำหรับผิวหน้าช่วยลดสะสมของแบคทีเรียด้วยนะครับผมสมานแผลให้เร็วขึ้นด้วยคือมันคือกันแดดรักษาสิวด้วยจริงๆเพราะว่ามันมีความแบบอ่อนโยนมากๆแล้วก็เนื้อแตกเป็นน้ำนะครับ
ปัง มาก
จะใช้ได้ยังจะใช้ไหม
ใช้เอาเลยเนี่ยขโมยขโมยตังไปเลยฟุ๊บ
โอเคพรุ่งนี้ใช้ จริงๆแล้วกันแดดมันมีหลายรูปแบบมากแต่ว่าคนหากันแดดที่เหมาะกับตัวเองแต่ใช้กันแดดตัวนี้เพราะตังก็ไปถ่ายคลิปหมอฤทธิ์แล้วรอยแดงตังก็เต็มหน้าหน้าตังแห้งมากตังเลยตัดสินใจใช้นะครับผมเจ้าตัวเวนิต้าตัวนี้เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมแค่นั้นเลยส่วนวันนี้ใครอยากมาแค่2วัน1คืนทำได้เลยจะสรุปให้ฟังนะครับทุกคน 1 ค่าเครื่องบินก่อนค่าเครื่องบินต้องมาในราคา 2,000 บาทไปกลับนะครับค่าที่พักนะครับ 1,000 บาทอันนี้แบบ4คน2นะครับก็คือขึ้นเขา120 บาท3เช่ารถนะครับเช่ารถเนี่ยคืนละ800 บาทค่าเรือนะครับค่าเรือเนี่ย500 บาท4คนค่าไกด์ค่าอะไรคุณให้แยกได้เลยซึ่งบางคนให้แค่200 300 บาทอะไรเงี้ยอย่างแต่เงี้ยให้1,000ทุกคนก็คือหารกับเพื่อนตกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผมรวมค่าเครื่องทุกอย่างนะคิดเป็นไรหัวต่อคนเนี่ย2,600 บาท2,600 บาทคุณได้มาบึงกาฬคุณได้มาขอพรคุณได้มาแบบทำให้ชีวิตคุณปังขึ้นคุณได้มาคุยกับเพื่อนได้มาชมบรรยากาศได้เล่นมุกได้ขึ้นเขาได้ขับรถได้วิวสวยๆได้ท้องฟ้าสวยๆได้สูดบรรยากาศดีๆได้ขับรถร้องเพลงมีความสุขคือ2,600 บาทนี้คือคุ้มสุดๆนะครับยังไงก็ใครอยากมานะครับก็ทำตามที่บอกฝากด้วยทุกคนนะอยากให้ทุกคนมาลองกราบไหว้ถ้าเราเชื่อเรามีความศรัทธาเรามาเลยทุกคนยังไงวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับทุกคนแล้วก็ในการหนีแม่เที่ยว EP 1นะครับสนุกมากยังไงก็ฝากกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย